นิเทศโดยท่านสน kerin choykhryea ในวันนี้เรื่องของการนิเทศติดตามการเปิดเรียนนะครับสำหรับเรื่องของการจัดการเรียนการสอน ของโรงเรียนวัดสารวันนั้นทาง กลุ่มบริหารงานวิชาการนะครับโดยคุณครูชนาภาจีนครามงานการศึกษาปฐมวัยโดยครูไกรสอนออมสินและผมดรธนกฤษธรรมนิตได้นำนำเรียนว่าเรามีในส่วนของหลักสูตรสถานศึกษา เรามีในเรื่องของพัฒนาคุณภาพการศึกษา แล้วก็มีตัวชี้วัดและ สาระการเรียนรู้ที่ควรรู้นะครับตามมาตรฐานแล้วก็ในส่วนนี้ก็คือระเบียบการวัดและประเมินผลเรามีครบถ้วนใน กระบวนการพัฒนาสำหรับโรงเรียนวัดสารวันนี้เป็นโรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขตสองให้เป็นโรงเรียนหนึ่งในสิบที่เป็นการจัดการเรียนการสอนด้วย Active Learning ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการพัฒนาควบคู่กับการจัดการเรียนการสอนแล้วก็เป็นโรงเรียนที่ ได้รับการคัดเลือกจากเขตพื้นที่เช่นกันในการเป็นโรงเรียนบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับประถมศึกษาซึ่งได้ได้นำเรียนปรึกษาทางเขตพื้นที่ว่าที่คัดเลือกเพราะอะไรก็ได้รับทราบเหตุผลว่าเราเคยเป็นโรงเรียนบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยที่รักษามาตรฐานอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี หกสองถึงหกหก จึงเป็นฐานที่มาสู่การพัฒนาต่อยอดในระดับประถมศึกษาปีนี้ผมก็เลยได้มอบหมายให้คุณครูไกรสอนออมสินเนี่ยเป็นคุณครูที่เป็นพี่เลี้ยงการจัดกระบวนการตรงนี้และครูผู้รับผิดชอบก็เป็นคุณครูณภัสกรเลิศชนาสวนครูผู้สอนวิทยาศาสตร์และคุณครูชนาภาจีนพามซึ่งเป็นคุณครูคณิตศาสตร์ อันนี้นะครับ ส่วนส่วนในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเนี่ยทางโรงเรียนวัดสารวันเนี่ยได้ผ่านการประเมินจากสปก.อำเภอพุทธมณฑลนะครับในเรื่องของ การจัดการเรียนการสอนความพร้อมของสถานศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงประถมศึกษาปีที่หก สำหรับชั้นอนุบาลนั้นทางโรงเรียนในสัปดาห์แรกที่เปิดการเรียนการสอนมา ทางโรงเรียนเนี่ยได้นำเรียนกับท่านผู้ปกครองว่าในสัปดาห์แรกเนี่ยขออนุญาตให้เด็กมาครึ่งวันและกลับไปนอนที่บ้านครึ่งวันสองอย่างนะครับหนึ่งเป็นการปรับตัว เกิดความคุ้นเคยกับผู้ปกครองกับครูผู้สอนสร้างความมั่นใจให้ผู้ปกครองก่อนนะครับในช่วงสัปดาห์แรกตอนนี้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สองแล้วเราเรียนเต็มวันเลยเช้าจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการสี่ด้านบ่ายเด็กนอนแล้วก็ดื่มนมรับประทานอาหารดื่มนมนอนนะครับส่วนประถมศึกษาหนึ่งถึงหกเราก็จัดการเรียนการสอนตามตารางเรียบร้อย เรื่องของเครื่องแบบนักเรียนอุปกรณ์การเรียนเราจัดสรรให้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือกระบวนการจัดการเรียนการสอนในช่วง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับการพัฒนาวิชาชีพครูนำสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนั้นโรงเรียนวัดสารวันเนี่ยก็ได้ มีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าการส่งครูเข้ารับการประเมินเข้ารับการเสนอขอรางวัลต่างๆนั้นเป็นการพัฒนาครูไปในตัวเพราะการส่งผลงานการประเมินคือการพัฒนาเรามีความเชื่อมีความศรัทธาในจุดนี้สิ่งที่คุณครูโรงเรียนวัดสารวันได้รับนะครับแม้จะไม่ได้รางวัลสิ่งที่คุณครูโรงเรียนวัดสารวันทุกคนได้รับนั่นคือประสบการณ์ ในภาพความสำเร็จปีนี้โรงเรียนวัดสารวันขอนำเรียนว่าได้มีคุณครูของโรงเรียนได้รับรางวัลครูดีในดวงใจระดับประถมประถมวัยนะครับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกส ห้า และรางวัล เอ็น ดี ทู Awards ครูผู้สอนดีเด่นยอดเยี่ยมปฐมวัยครูไกรสอนออมสินนะครับ แล้วก็คุณครูชนาภาจินคามคุณครูได้รับรางวัล Best Practice การจัดการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ระดับดีเด่น และคุณครูณภัทรกรเลิศชำนาญสวนได้ระดับดี คุณครู ชนาภาเนี่ยได้อีกรางวัลนึงก็คือ เอ็น ดี ทู Award ระดับกลุ่มโรงเรียนพุทธมณฑลเป็นตัวแทนอำเภอเข้ารับการประเมินระดับเขตนะคะ จากที่มาทั้งหมดผมมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าทุกพยายามใช่ว่าจะประสบความสำเร็จ แต่ในทุกความสำเร็จของโรงเรียนวัดสารวันนั้นล้วนเกิดจากความพยายาม ไม่ใช่เกิดจากความพยายามของผมคนเดียว แต่เกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือรวมพลังการทำงานเป็นทีม เพื่อให้โรงเรียนวัดสารวันทุกวันคือการพัฒนาขอบพระคุณครับ